พระพุทธเจ้าทรงปวารณาพระองค์ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณปราสาทของนางวิสาขา มิคารามารดา ในบุพารามพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอันภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมประทับนั่งณที่กลางแจ้ง เพื่อการปวารณาในวันอุโบสถ วันนั้นขึ้นสิบห้าค่ำ ขณะนั้นทรงเห็นภิกษุสงฆ์นิ่งอยู่จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราปวารณาแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะไม่ตำหนิการกระทำใดๆทางกายหรือทางวาจาของเราบ้างหรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้น ท่านพระสารีบุตรจึงลุกขึ้นจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่ง น้อมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมไม่ติเตียนการกระทำใดๆทางกายหรือวาจาของพระผู้มีพระภาค เพราะพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ทำให้เกิดมรรคาที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นผู้ให้กำเนิดมรรคาที่ยังไม่กำเนิด เป็นผู้บอกมรรคาที่ยังไม่มีผู้บอก เป็นผู้รู้ผู้แจ้งซึ่งมรรคา เป็นผู้ฉลาดในมรรคา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาวกทั้งหลายในขณะนี้เป็นผู้ดำเนินตามมรรคา เป็นผู้มารวมกันในภายหลัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอปวารณากับพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงตำหนิการกระทำใดๆทางกายหรือทางวาจาของข้าพระองค์บ้างหรือ ดูก่อนสารีบุตร เราไม่ติเตียนการกระทำใดๆทางกายหรือทางวาจาของเธอ ดูก่อนสารีบุตร เธอเป็นผู้มีปัญญามากเป็นผู้มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้มีปัญญาเป็นเหตุให้ร่าเริง เป็นผู้มีปัญญาไว เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม เป็นผู้มีปัญญาชำแรกกิเลส ดูก่อนสารีบุตร เปรียบเหมือนเชษฐโอรสคือบุตรคนใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมทำให้จักรคือกงล้อที่พระบิดาหมุนแล้ว ให้หมุนตามไปได้โดยชอบฉันใด เธอก็ฉันนั้น ย่อมยังธรรมจักรกงล้อคือธรรมอันยอดเยี่ยมที่เราหมุนแล้ว ให้หมุนตามไปได้โดยชอบ พระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงตำหนิการกระทำใดๆทางกายหรือทางวาจาของข้าพระองค์ ก็ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้เล่า พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงตำหนิการกระทำทางกายหรือทางวาจาบ้างหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร แม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้ก็ไม่มีการกระทำใดๆทางกายหรือวาจาที่เราจะตำหนิ ดูก่อนสารีบุตร เพราะในภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้ ภิกษุหกสิบรูปได้วิชาสาม ภิกษุหกสิบรูปได้อภิญญาหก ภิกษุหกสิบรูปเป็นอุภโตภาควิมุตติ ผู้พ้นจากกิเลสโดยสองส่วน คือพ้นเพราะสมาธิและพ้นเพราะปัญญา ภิกษุที่เหลือเป็นปัญญาวิมุตติ ผู้พ้นจากกิเลสเพราะปัญญา ลำดับนั้น ท่านพระวังคีสะลุกขึ้นจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง น้อมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนั้นย่อมทำให้ข้าพระองค์แจ่มแจ้ง ข้าแต่พระสุคต ข้อนั้นย่อมทำให้ข้าพระองค์แจ่มแจ้ง ดูก่อนวังคีสะ ข้อนั้นจงแจ่มแจ้งเถิด ลำดับนั้นท่านพระวังคีสะได้กล่าวชมเชยพระผู้มีพระภาคในที่เฉพาะพระพักตร์ ด้วยคาถาหลายคาถาโดยย่อว่า ในวันนี้ซึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ ภิกษุห้าร้อยรูปผู้ตัดเครื่องผูกคือกิเลสอันร้อยรัดได้ ผู้ไม่มีทุกข์ ผู้สิ้นความเกิดอีกแล้ว ผู้แสวงคุณอันประเสริฐ ได้มาประชุมกันแล้วโดยความบริสุทธิ์ เปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิมีอำมาตย์แวดล้อม เสด็จไปโดยรอบแผ่นดินนี้ อันมีมหาสมุทรเป็นที่สุดฉันใด พระสาวกทั้งหลายผู้มีวิชาสาม ผู้ทำมฤตยูให้เสื่อม ย่อมนั่งล้อมพระบรมศาสดาผู้ชนะสงคราม ผู้เปรียบเหมือนนายกองเกวียนผู้ยอดเยี่ยมฉะนั้น สาวกเหล่านั้นทั้งหมด เป็นบุตรของพระผู้มีพระภาค มนทินย่อมไม่มีในที่นี้ ข้าพเจ้าขอไหว้พระผู้อาทิตยวงศ์ ผู้ฆ่าเสียซึ่งลูกศร คือตัณหาพระองค์นั้น ปวารณาสูตรสังยุตตนิกาย สคาทวรรค เล่มสิบห้า หน้าสอง ร้อยแปดสิบเอ็ด หมายเหตุพระสูตรนี้แสดงตัวอย่างอันดีที่พระผู้มีพระภาคทรง อนุญาตให้ภิกษุว่ากล่าว ชี้ข้อที่ผิดพลาดของพระองค์ได้ อันเป็นวิธีการที่ ไม่เปิดโอกาสให้ปกปิดความเสียหายใดๆไว้ ทั้งๆที่พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ก็ทรงทำพระองค์เป็นแบบอย่าง คำกล่าวของท่านพระวังคีสะในตอนหลังเป็นการกล่าวด้วยสำนวนกวี ซึ่งท่านพระวังคีสะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ